Knight of Pentacles อัศวินเหรียญของคุณปรากฏขึ้นแล้วนะครับ ก็จะทำนายได้ว่านับจากนี้คุณจะเริ่มมีเงินเก็บ อีกทั้งมีเงินลงทุนและตัวของคุณนั้นจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเงินการลงทุนต่างๆได้เป็นอย่างดี และคุณนั้นจะสามารถสร้างผลกำไรเม็ดเงินต่างๆเข้ามาหาคุณได้อย่างต่อเนื่องและไร้ซึ่งความเสี่ยงอีกด้วยล่ะครับ แน่นอนสุดครับ ถ้าท่านใดเข้ามารับชมคลิปวันนี้แล้วถูกใจนะครับ กดหัวใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือรีโพสต์ก็ขอให้คุณนั้นนะครับ มั่งคั่งร่ำรวย จากการลงทุน จากการตัดสินใจในความรู้ความสามารถอันถูกต้องของคุณทุกประการเถิด